สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระชัยระเบิด Official นะครับ แม่หน่อยตังค์ให้ยัง
ให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ
เออสอนเสียเพิ่นเนาะ
ไอ้แบบว่า เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ได้หมดจ้า
นะ
ยุคใหม่มีใครยืนเยี่ยวป๋าไม่รู้
อยากลองไหมจ้า
ไม่
เหรอ
อยากลองไหม
ป๋าไม่รู้จักเหรอ
ผมไม่อยากลอง
หญิงยุคใหม่มีใครยืนเยี่ยว
เออ
<laughs> จริงยุคใหม่โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยนี่เขาเรียกว่า
มันไม่มีเสื้อกล้าม
อันนี้ก็หญิงยุคใหม่เนี่ย
ไม่ สุดยอด
บ่แม่นบ่ต้องใส่เสื้อกล้ามใส่หยังดอกใส่จังซี่แหละมัน
อ่ะผู้จัดการ
สมไว้แล้ว
ยายเวอร์กับยายไรใครสวยกว่ากันอ่ะ
โอ้โห จะสู้ยายเวอร์ได้เหรอ
ความสวยแบบสม่ำเสมอไม่ต้องมีใครมาเทียบเทียม
อ๋อ
แต่ว่าความรวยไม่ต้องเทียบใคร
เออ
เพราะว่ายายไรเขามายืนหนึ่ง
โอ
เขารวยอยู่แล้วยายไรเขาสุด
้
ป๋าคือใส่สูทไข่อุ๋งหญิงแท้
ยอดอยู่แล้ว
มันหมานลูกมันหมาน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 
โอ้ย
เฮ้ยขึ้นแม่ อุ้ยเพชรบ้านแพงไหม
น้ำใส่ สีชมพู มืออื่นที่ไปน้ำกัน ต้อง ฮะ พอไป รายการเป็นคอมเมนเตเตอร์ เขาเป็นเตเตอร์ เขาลงแล้วก็ต้องไปนั่งอยู่ บ่อยเพื่อจะคอมเมนต์ศิลปิน อันนี้มันคอมเมนต์เลย มันอันนี้มันคอมเมนต์
สู่ออเดอร์
มืออื่นต้องเพียงว่าใส่แล้ว
สู่ออเดอร์
ใส่แล้วเนาะใส่แล้ว
ผู้นี้ร้ายเลย
แต่ว่าพ่อไม่ได้วันนี้พ่อสิร้องเพลงแล้วพ่อให้พ่อหนูแล้วพ่อสิไปเลยเด้ พ่อเปิดถุงแล้วพ่อสิไปเลยพ่อสิไปนอนนี่นอนเสียงสิบ่มี ครับ ตามฟังครับ เดี๋ยวพ่อเปิดถุงแล้วพ่อสิไปเลย เฮ็ดหน่อย
คุยยังกัน
เดี๋ยวมาประทัน แพงกันอะไร
เงาะมึงยังมาไก่กูด้วยเงาะ ครับผม23 24 25 321 บาท
ศิลปินรับเชิญมีจินตลาภูลาภนะครับวันที่24นะครับ
โอ้
รับตัวหอพวกเรา อยู่จังเก่าหัวหาเอ๋ย ยา ลงเชิญ
นี่กว้างบักคักเลยล่ะ หัวแดงแล้วมาตั้งเมื่อกี้หาเมื่อ
งามตระการเหลือล้น มนต์ใดสาลือ อาจกายวัดเวที
จะรีบไปเดี๋ยวนี้ยายช่วยจะตกงาน
บอกคนเสือมนต์ขลัง
ไปโหลดไซอ่ะ
เสียงซ้อ
นั่งรถอยู่นี่เรา
ได้อยู่ติ
ได้อยู่ครับซ่า
เมื่อนี้
คนมันหลายไหม
คอส
เก็บวันละ100ได้ดอก2 ล้านมื้อเนี่ย
เอาสุนีใส่ขึ้นขาได้ดิ
ก็ได้
เอาได้มันเป็นสไตล์หมอลำ
ไปบังตา
ไม่มันเป็นเหมือนกระโปรงสั้นไงมันได้
ไม่กล้าใส่เกงได้ไหม
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ถ้าซื้อเพชรสีนี้อีหลากับมีอยู่ ที่หนูใส่ไม่ได้นะ เพราะว่า
เขาหอยทายมันมาทายที่ภาคนี่
ส่วน
แม่
ไปรับอัสลาเนี่ย
ส่วน
ปาดอัปสราไหม
เวิร์กมันไปเวิร์กไปแม่เข้าไป
เอามาแล้วกับอัสลาก่อนที่ผมเซิร์ฟให้
แม่คนเอาหน้าเดียวเนาะ
นาเดียวแค่
เตียงหนานั่นแหละ
ไม่เก่าค่ะกว่า
เออ
อีหลีติ
ไม่ถ่ายคลิปเขาไม่ได้มาตีคนเด้
อัสลา บอ น้องแล้วอัสลาต่อ
เก่าเสียหน้าเสียตาเนาะ เสียหน้าเสียตาฉันมากเลยนะถ้าจะไปเอาหนาเก่าๆโลๆไปออก
บ่ได้เยอะอหย่างต่างกันเท่ากับเยอะคือกันนั่นล่ะ
ช่อง 23 ปานนั้น แย่แย่แย่นั่นหนู ก็สิเก่าโพด
ยังแม่นเกิดวันดีให้เนาะ เกิดเมื่อใด
กำคือมือยกไปแป้งครับขอแป้งครับแป้งครับหนายังก็เขากันเออมันหอดเนาะ
มันหลอกว่ามันหลอกว่า แบบมันกินกันมือนั้นบ่
พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเลยเบิ่ง
ผู้ดังอันขี้โมกย่อยต้องกินไหม
เออ
โซอย่างก่อนนะท่านเนี่ยเนาะ
บอกเพื่อนเฮา
โซแบบเรื่องนาเยอะกินกินบักม่วงผู้ดังเลือด
เออ
ขี้โมกไหล
เจ้าเอาไปร้อยไทยเอามันขักเนี่ยเนาะ
อ๋อ
เนาะ
ใช่ไหม
จักหิวหอนมันจะใส่
รีบดี
ย่ำไปเบิ่งพ่อยางมากบ่เอิญหอนเฮาจักคำ
เออ
ว่าจะพ่อออกโทรทัศน์
เออ
บัดหิวเขาแล่นมาหา
มั่นใจเพราะ
เอา
เฮา
เอามันบ่เหยอะได้จังไดแต่งหนังแต่เที่ยงเนาะ
เรายืดท่าเดี๋ยวมันจะเข้าป่าแล้ว
จนฮอดเที่ยงคืนน่ะ
บ่แม่นดอก มันบ่ได้แต่งแต่เที่ยงดอกมันแต่งแต่เมื่อวานนี่พุ่น
เที่ยง
ผู้ตบแป้งเอา
เอาเวลาเหงื่อออก
ถ่ายอุ้งอิงดีกว่า
ผู้งามอีหลีเลยพี่น้องครับ
โอ้ยอย่างนอกบัดนี้
เออ
น้ำคือหัวใจของศิลปิน
เออ
น้ำช่วยทุกอย่างของเรา
เออ
น้ำคือหัวใจของศิลปิน
กินมาแล้วจะ
คำขวัญวันนี้
กินมาแล้วจะกวาด
เอา เพลงกันนะคืนนี้นี่ เพราะว่าเพลงที่จบแล้วแม่
แม่
มีการ
ไปเบิ่งแต่ลิฟต์พันมาไปอย่าง
ก็ว่าเพลงที่จบ
ใช่คือฉากอยู่หรอ
นี่คือจากว่าเนี่ย รอใส่เสียงพรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้ผู้หญิงนะครับชื่อเพลงว่า
สวยปังดังนำคลินิก
สวยยังก็
สวยปังกำลัง
สวยปังกำนังคลินิก เป็นที่ร้องคู่กับพ่อโจ
อ๋อเป็นสปอนเซอร์
เอามือใดไปท่องเพลงอย่าถามในบัดนี้ จักท่องเพลงมือใด
เฟสน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยคันหัว
ปฏิลิขสิทธิ์ว่างไว้ก่อน
ลิขสิทธิ์ไผ
ลิขสิทธิ์ขายเฮาตัวเนาะ
ลิขสิทธิ์ใคร
อย่ามาหัวได้เป็นมือที่สามบ่นี่
<laughs> ไม่ใช่อีกล่ะ
มือที่สามนี่นี่
สามยัง
ฮะ มือสามนี่
ไม่ได้ในแค่คุยเฉยๆแค่คุยเฉยๆ
บอกบังเน่ไปเอาให้แน่เด้อ
ตกลงกัน
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เขาก็ขอบคุณไว้แท้
ครับผม
เอาเดี๋ยวเขาซื้อให้ก่อน
ย่างอยู่ย่างอยู่ย่างอยู่
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สอบ
ให้แถมให้พี่น้องแน่
ขอบคุณทุก อย่าเริ่มซื้อบัตรกลุ่มปิดครับเพื่อน23 24 25 321 บาทมีศิลปินรับเชิญครับวันไหนเดี๋ยวกำลังไปลุ้นกันนะครับ
วันที่ 24ที่ตลาดพุลาบ
24 อ๋อ24วันนี้24ก็จะทำอะไรให้ลูกสาวครับ
และตอนนี้ยอดได้รายไปแล้วเลย
180,000
มา ยอดเลยครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบเนาะ
แอน อ้าวอ้าวมาเดียว
ครบแล้ว
ไป ครบแล้ว เอาละ
10 ถึง12หมดแล้ว
อ่ะ ขอบคุณพี่น้องนะครับผม เขาสิอันเขาสิไปโหลดให้คอย อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ